แต่งงานยังไงให้บรรลัยกันทั้งแผ่นดิน คู่รักถ่ายพรีเวดดิ้งกลางอุทยานแห่งชาติ จุดพลุแฟร์หวังได้ภาพสวยอลังการ เป็นไงล่ะ อลังการสมใจทำไฟไหม้ลุกลามไปกว่า 300 ไร่ เรื่องราวนี้จะวายป่วงขนาดไหน Khaosod recap จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติโบรโมเติงเกอร์เซเมรู จังหวัดชวาตะวันออกประเทศอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเรานี่เองค่ะ ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างมาก ทีนี้มันมีคู่รักคู่หนึ่งเขากำลังจะแต่งงานกัน แล้วก็ได้จ้าง organize ให้ช่วยหาสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งสวยๆให้หน่อย organize ก็เลยเลือกเขาโบรโมแห่งนี้กะได้ภาพสวยๆโรแมนติกแน่ๆ Organizer เจ้านี้มีชื่อว่า AP อายุประมาณ 41 ปีค่ะ เขาก็ได้พาคู่รักคู่นี้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่เขาโบรโม ซึ่งเป็นภูเขาไฟด้วยนะ AP เนี่ยเขาได้ให้ทีมงานค่ะ จุดพลุแฟร์เพื่อใช้ประกอบฉากถ่ายรูปพรีเวดดิ้งคู่รักคู่นี้ พอจุดปั๊บเรียบร้อยเลย เปลวไฟจากพลุแฟร์ได้ลอยและล่องไปติดกับหญ้าแห้งบริเวณโดยรอบ และด้วยความแห้งนี้เองค่ะทำให้ไฟลุกลามไปอย่างรวดเร็วจนไล่ดับไม่ทัน ความวายป่วงนั้นเสียหายใหญ่หลวงกว่าที่คิดค่ะ เพราะไฟมันได้ลุกลามกินพื้นที่ราว 312 ไร่ ซึ่งมันลามไปในโซนพื้นที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติโบรโมอีกด้วย เจ้าหน้าที่จึงต้องปิดอุทยานแห่งนี้เป็นการชั่วคราว เพื่อทำการดับไฟ แบบนี้มันถือว่าสร้างความเสียหายระดับชาติเลยทีเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหา AP Organizer คนนี้ เพราะเขาไม่ได้ขออนุญาตเข้าไปในพื้นที่อนุรักษ์เขาโบรโม แถมยังเจอข้อหานำพลุแฟร์จำนวน 5 อันมาใช้ถ่ายพรีเวดดิ้ง ซึ่งเป็นต้นเหตุความเสียหายในครั้งนี้ เมื่อโดนตั้งข้อหานี้โทษมันย่อมแรงจัดอยู่แล้วค่ะ เพราะตามกฎหมายอินโดนีเซียนั้น คนที่กระทำความผิดโทษฐานฝ่าฝืนกฎหมายป่าไม้ จะต้องเผชิญกับโทษสูงสุด โดยการตัดสินจำคุกเป็นเวลา 5 ปี และถูกปรับเป็นเงินกว่า 1,500 ล้านรูเปีย หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 3.5 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โตมันก็มีคลิปว่อนโซเชียลอินโดค่ะ เป็นคลิปที่เห็นว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เขาคาดว่าเป็นต้นเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้ทำท่าทีดูแล้วไม่ได้สนใจคำเตือนของเจ้าหน้าที่ที่ขอให้ระวังการจุดไฟที่อาจทำให้เกิดไฟป่าได้ และตอนนี้ความเสียหายน่าจะยังประเมินไม่ได้ค่ะว่าพื้นที่อนุรักษ์โบรโมนั้นเสียหายไปมากขนาดไหน Khaosod recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ